ไข่เซอร์ไพรส์ Frozen ทุกคนเบลไปเจอไข่เซอร์ไพรส์ Frozen มา มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง พอแกะออกมาเขาก็จะแยกเป็นสองส่วนนะ อีกส่วนหนึ่งแกะออกมาเขาก็จะเป็นขนมช็อกโกแลต แล้วก็จะมีบิสกิตข้างในด้วย ตัวนี้อร่อยมาก มาลุ้นอีกข้างกันว่าจะได้อะไร ตัวนี้แกะออกมาได้เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น แล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาด้วยนะ มาลุ้นอีกอันกัน ทุกคนอันนี้ไปได้เป็น standee เอามาประกอบต่อกันแบบนี้นะ ตัวนี้ตั้งโชว์ได้น่ารักมากๆเลย มีใครสุ่มได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ขนมไฟฉายออกมาอีกแล้ว ตัวนี้เป็นลายการ์ตูนลูนี่ทูนนะ เขาจะมีทั้งหมดสามสีเลย ตัวข้างล่างแกะออกมาเขาก็จะเป็นอมยิ้ม พอกดตรงนี้เขาก็จะเป็นไฟฉายนะ แล้วเราก็หมุนเลื่อนตรงนี้ เขาก็จะเปลี่ยนภาพได้ มีใครรู้จักตัวการ์ตูนในเรื่องทูนี่ทูนครบบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ถ้าใครตอบถูกหมดต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่เลย เยลลี่ผลไม้ออกใหม่ในเซเว่น ตัวนี้เป็นลูกสตรอเบอรี่ เป็นลูกพีช เป็นลูกแอปเปิลเบลชอบมากๆเลยอ่ะ แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลย มาลองแกะดูข้างในกัน เนื้อเยลลี่เขาก็เด้งดึงมากเลยนะ พอกัดออกมาเขาก็จะเป็นไส้สตรอเบอรี่ข้างใน มาแกะลูกพีชกัน ตัวเยลลี่นุ่มนิ่มมากเลย ข้างในเขาก็จะมีไส้รสพีช มาดูรสแอปเปิลกัน เนื้อนุ่มๆเด้งๆ ข้างในเขาก็มีไส้แอปเปิล มีใครลองชิมแล้วบ้าง ชอบรสไหนกัน คอมเมนต์บอกหน่อย ทุกคนขนมโพนี่ออกมาอีกแล้ว ตัวนี้เขาแถมที่ติดโทรศัพท์ด้วยนะ มาดูกันว่าเบลจะได้สีอะไร มาดูขนมกันก่อนนะ ตัวขนมเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ส่วนที่ติดโทรศัพท์ไปได้เป็นสีนี้ แล้วเขาก็จะแถมสติกเกอร์มาด้วยนะ มีใครรู้ชื่อสองตัวนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อย มาลองติดโทรศัพท์กัน เขาก็จะดึงได้แบบนี้เลย สามารถตั้งได้ด้วยนะ อันนี้ดีมากเลยอะ ทุกคนเบลไปเจอขนมแถมไดโนเสาร์มา เขาจะมีให้สะสมสามแบบเลยนะ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง พอแกะออกมาเขาก็จะมีฉากข้างหลังนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขนม เรามาประกอบฉากกันก่อนนะ เขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้เราแปะตามใจชอบเลย ออกแบบแปะได้ตามใจชอบเลยนะ ต่อไปมาต่อไดโนเสาร์กัน ตัวไดโนเสาร์ไปได้เป็นสีเหลือง เราก็แกะออกมาทีละส่วนแบบนี้เลย จากนั้นก็มาต่อกัน ทุกคนมันต่อง่ายมากๆเลยนะ ไม่ยากเลย ได้ไดโนเสาร์แล้วค่ะ มาลุ้นที่กล่องกันว่าจะได้สีอะไร ทุกคนกล่องนี้ไปได้เป็นสีส้ม แต่ได้ไดโนเสาร์สายพันธุ์เดียวกันเลยอะพอวางกับฉากแล้วน่ารักมากๆเลยอะมีใครเคยซื้อมาบ้าง ขนมบาร์บี้ออกมาอีกแล้ว ตัวนี้เขาจะแถมแหวนกับสติกเกอร์ด้วยนะ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง มาดูขนมกันก่อนนะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ตัวแหวนไปได้เป็นสีฟ้า ตัวนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน มีความเป็นวิ้งวิงด้วย ส่วนตัวสติกเกอร์ก็น่ารัก มาลุ้นอีกกล่องกันว่าจะได้สีไหน อีกกล่องไปได้เป็นสีเขียวมิ้นท์ สติกเกอร์น่ารักทั้งสองลายเลย คนสุ่มได้แหวนสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ทุกคนขนมบันนี่ออกใหม่อีกแล้ว รอบนี้เขาแถมตัวปั๊มด้วยนะ มาลุ้นกันว่าเบลจะได้ลายไหน เดี๋ยวมาดูขนมกันก่อนนะ ขนมเขาก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่สีพาสเทล เดี๋ยวแกะอีกกล่องเลยแล้วกัน มาลองแกะดูกันว่าตัวปั๊มจะเป็นยังไง เขาก็จะมีตัวปั๊มลายกับตัวหมึกแยกมา ตัวหมึกเขาก็จะเป็นสีม่วงค่ะทุกคน น่ารักมาก มาลองปั๊มดูกัน ตัวลายเขาก็จะเป็นตามรูปปั๊มข้างหน้าเลยนะ มีใครซื้อมาเล่นเราบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ไข่เซอร์ไพรส์บันนี่ออกไหม มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ข้างในแกะออกมาเขาก็จะมีลูกอมนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ จริงๆเขาก็จะมีของแถมหลายอย่างเลยนะ ของเบลได้เป็นปลอกใส่ดินสอ เป็นรูปบันนี่น่ารักมาก ไปลุ้นอีกอันกัน ตัวนี้เบลได้เป็นเทปรูปบันนี่ มีใครสุ่มได้อะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ทุกคนกัมมี่องุ่นออกใหม่ในเซเว่น ตัวนี้เขาก็จะมีทั้งสองสีเลยนะ จะมีสีม่วงและสีเขียว มาลองแกะกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ทุกคนระหว่างแกะออกมานะกลิ่นเขาหอมมาก เขาก็จะเป็นกัมมี่องุ่นใสๆแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นกัมมี่แกะเปลือกได้ มาลองลอกดูกัน ทุกคนมันลอกได้จริงๆนะ มันจะเป็นเหมือนเปลือกบางๆที่อยู่ชั้นนอกเลย รสชาติเขาอร่อยทั้งสองสีเลยนะ หอมมาก ทุกคนว่าสีไหนอร่อยกว่ากันคอมเมนต์บอกหน่อยเล็บบันนี่ออกไหม ทุกคนมันมีหลายสีมากๆเลยอะมีสีชมพู สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า ของเบลเลือกเป็นลายสีชมพูมานะ ลายเขาน่ารักมากๆเลย ตัวนี้เป็นสีชมพูพาสเทล ตัวเล็บเขาก็จะมีกาวในตัวแล้วนะ สามารถติดได้เลย ทุกคนดูสิลายน่ารักมากเลย มาลองติดเล็บกัน ติดออกมาแล้วก็น่ารักมากๆเลย มีใครซื้อสีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยขนมบันนี่แถมพวงกุญแจใส่บาตรเขามีให้สะสมหลายลายเลยนะ มาลุ้นกันว่าเบลจะได้ลายไหน ข้างในเขาก็จะมีแถมลูกอมมาด้วย ของเบลได้เป็นลายม่วงฟ้า ทุกคนมันน่ารักดีนะ ใส่บัตรอะไรก็ได้ หรือใครจะไปใส่รูปก็ได้นะ มีใครสุ่มได้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย